แค่แฟนคลับเราแบบว่า ไปแบบว่า หมายถึงแต่ก่อนนะ ไปแบบว่าไป ไปแบบชมคนอื่นเยอะๆ หรือว่าไปเอ็นดูคนอื่นเยอะๆอะไรเงี้ย หนูจะรู้สึกน้อยใจ <laughs> อาถามอาการของคนหวงแฟนคลับมันเป็นยังไงคะคนดี ห้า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  อาการของคนหวงแฟนคลับนะคะ ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าถ้าสำหรับหนูนะ แรกๆเลยอะ หนูรู้สึก แบบว่า แค่แฟนคลับเราแบบว่า ไปแบบว่า หมายถึงแต่ก่อนนะ ไปแบบว่าไป ไปแบบชมคนอื่นเยอะๆ หรือว่าไปเอ็นดูคนอื่นเยอะๆอะไรเงี้ย หนูจะรู้สึกน้อยใจ <laughs> แบบว่าจะรู้สึกน้อยๆ อันเนี้ยคือตัวหนูนะ แต่ก่อนที่แบบว่าน้อยที่ห่วงมากๆเลยอะ คือแบบว่า จะรู้สึกว่า คนนี้ของฉันนะอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าคนนี้คนของเรานะอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าน้อยมากเลยค่ะณตอนนั้น อืม แต่ตอนนี้เริ่ม เริ่มแบบว่าทำความเข้าใจได้แล้วว่าความชอบของแต่ละคนเราไปห้ามไม่ได้ใช่ปะ เออ ก็ดีขึ้นแต่ถามว่าก็ยังมีอยู่บ้างที่แบบว่าที่รู้สึกแบบว่า น้อยๆเบาๆอะไรอย่างงี้ แต่ไม่ได้เยอะเท่าแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็ยอมรับว่าเป็นคนที่นิสัยไม่ค่อยดีค่ะ เป็นคนขี้หวงจริงๆ เดี๋ยวไม่ค่อยดีอ่ะ เอาจริงไม่ใช่นิสัยดีนะ แต่ว่า ไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่ว่า ก็รักอะ ก็รักของเขาอ่ะ เขาก็ นั่นแหละ อาการของคนขี้หวงก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ น้องเนยคะ มามีรักน้องเนยนะคะ มามีรักน้องเนยจริงหรือเปล่าคะ มามีจะให้น้องเนยเข้าไปส่อง ในแอปของมามีไหมคะ ว่ามามีแอบไปหาลูกคนไหนมาบ้าง ฮะ มามีกล้าไหมคะ มามีมีลูกหลายคนหรือเปล่า มามีอยากกลับไปอยู่ที่ถังขยะไหมคะ ฮะ
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด